มาสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้
อ่า
ปักคุณหมีเหมือนเดิมนะพี่เนาะอันนี้อยู่กับคุณพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรพี่
พีครับชื่อพีฮะ
พี่พีเดินทางมาจากไหนครับ
อ่ามาจากอุดมสุขครับ
อุดมสุขเนาะเคยคุยกันแล้วพี่พีบอกว่าดูไลฟ์สดมาหกเดือน
ใช่ครับดูมาหกเดือน
คันนี้เป็นรถคันแรก
ใช่ครับ
เป็นรถคันแรกเลยแรกๆอ่ะตอนนั้นวันมาจำได้ผมติดคุกคุกคักคักอยู่ใช่ดูเคสอื่นแต่ก็มาวันนี้ก็เป็นไงบ้างพี่เจอรถเจออะไรละ
ก็ก็ตอนแรกนะก็พูดกันตรงๆเนาะตอนแรกอ่ะอ่า
ครับ
fail
อ่า
แต่พอพอหลังจากคุณปั๊กอ่ะดำเนินการให้แล้วก็เออเราเรารู้สึกดีที่ว่าเออมันมีการบริการหลังการขายที่แบบเออเขาช่วยเหลือเรา
ครับ ครับ
เพราะตอนแรกอะมันติดจริงๆมันติดติดโน่นติดนี่จนผมแบบผมพูดกับคุณปั๊กว่าผมจะไม่เอาอะนะ
อ่า
ผมยอมรับเลยว่าผมจะไม่เอาแล้วพอคุณปั๊กมาช่วยช่วยดันทุกอย่างช่วย
<laughs> ครับ
เกี่ยวกับรถเกี่ยวอะไรทุกอย่างผมก็เลยเออผมโอเค
ครับ
ผมผมผมโอเคระดับหนึ่งเลยครับว่าคุณปั๊กเขาช่วยดันทุกอย่างช่วยแก้ไขช่วยอะไรหมดเลย
อันอันนี้อันนี้ก็ไม่ได้เตรียมนะอันนี้บอกคุณผู้ชมไม่ได้เตรียม
อ่าไม่ได้ไม่ ครับครับไม่ได้เตรียมจริงๆเพราะว่าตอนแรกผม
ใช่แต่
fail จริงๆถามคุณปั๊กว่าผมผมไม่ผมก็ถึงขั้นไม่โอเค
ครับ อ๋อ
ถึงขั้นไม่โอเคแล้วก็พอคุณปั๊กมาช่วยช่วยตามช่วยอะไรช่วยแก้ทุกอย่างจนมันมันจบได้ดีเลยครับคือผมก็
อันอันนี้พูดจริง ก็ ครับ
ขอบคุณคุณปั๊กจริงๆอันนี้
ก็อารมณ์อะพี่ผมเข้าใจรถคันแรกอะนะเหมือนเหมือนเราอะเหมือนผมอะแล้วก็บางทีบางคนเขาอาจจะหงุดหงิดแต่ของเราเนี่ยคือลูกค้าถามว่าเขาไม่รู้
ครับ ครับ
อ่ะถ้าเขารู้เขาก็ไม่ถามเราเราก็มีหน้าที่ให้คำแนะนำเขาไปประมาณนี้
ครับ ใช่ครับ
วันนี้เจอกันรถแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับที่คิดว่าเออมันมันเป็นครั้งหนึ่งของชีวิตเนาะผมก็ยังบอกคุณปั๊กว่าเนี่ยมันเป็นรถคันแรกของผมจริงๆนะผมไม่เคยซื้อรถใหม่
ครับ ครับ
ก็ให้คุณปั๊กช่วยผมดูดีๆนิดนึงเพราะผลสุดท้ายก็มันมันได้รับ
<laughs> ครับ
อ่าการช่วยเหลือจากคุณปั๊กดีจริงๆอันเนี้ยผมผมพูดตรงๆพูดจากใจเลยว่าเออมันได้รับการช่วยเหลือดีจริงๆ
ครับ ครับผมก็เรียกว่าปรับความเข้าใจกันไปยกใหญ่อะพี่
ครับ ใช่ใช่คือตอนแรกก็ทะเลาะกันนะผมกับคุณปั๊ก
<laughs> ครับ แต่ไม่เชิงทะเลาะหรอกบางที
อ่า มันคุยกันไม่เข้าใจอ่าครับ
ใช่วันนั้นอะผมไม่ได้ดูเอง
ครับ
ใช่ครับก็เลยโอเคมาเดี๋ยวผมพอมาดูเองเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เนี่ยแหละ happy ไหมล่ะพี่
ก็ happy เลยคือช่วยทุกอย่างช่วยดันเคสอ่ะผมผมภูมิใจอ่ะผมขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆครับ
ครับ โอเคมาได้พี่ขออนุญาตฝากถึงคุณผู้ชมที่เข้ามาที่ Perfect Car หน่อยครับพี่
อ่าก็ก็ถ้าใคร คิดจะเลือกซื้อรถก็ลองลองมาดูที่นี่ดู
ครับ
อ่าผมแนะนำว่าเป็นคุณปักนะ <laughs> เอาคุณปักช่วยจริงๆ
ยังไงก็ โอ้โห
คืออันเนี้ยผมพูดพูดตรงๆเลยเขาช่วยผมจริงๆช่วยในเรื่องรถหลายอย่างเลยเรื่อง จนผมแบบเออผม จากไม่โอเคก็คือโอเคอ่ะ
ครับ
คือดีผมก็รู้สึกดี
อันนี้พูดจริงนะพี่ตอนแรกไม่โอเคจริงๆนะ
ใน อ่าครับครับผมไม่โอเค
กว่ากว่าจะมาเคลียร์กว่าผมจะเอ้ยมันเป็นอย่างนี้กว่าจะปรับความเข้าใจกันได้
<laughs> ใช่
โอเคไปพี่เดี๋ยวส่งความสุขต่อกันนับจากนี้เดี๋ยวผมดูแลให้
ครับ ครับ
<laughs> ยัดขายรถอ่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ได้ ครับสวัสดีครับ